อืมสวัสดีตอนดึกด้วยแล้วกันนะครับผม ก็ บูม channel นะครับผม โอเคมา อืมอัปเดตเกี่ยวข้าวล่าสุดได้แล้วกันเนาะ อืมตอนนี้ก็ เก็บ เก็บเรียบร้อยแล้วนะครับผมเก็บข้าวเก็บเครื่องไปเรียบร้อยแล้ว ตากมาสองวันสองคืนนะครับผม ก็ผมบอกตามตรงเลยว่า กระสอบข้าวเนี่ย กระสอบหนึ่งสามสิบสองตันนะครับ หนักมากจริงๆนะนี่ข้าวเจ้านะครับผม เดี๋ยวเราเดี๋ยวอนาคตเนี่ยต้องรออีกข้าวเหนียว อีกสิบกว่ากระสอบนะครับ ไม่รู้กี่ตันไม่รู้ โอเคเอาเป็นว่า นี่ เดี๋ยวจะเฉลยให้ดูแล้วเนาะ ว่าข้าวเจ้าเนี่ยทำไมถึงหนักขนาดนี้ เดี๋ยวผมพูดให้ฟังนะ อันนี้คือข้าวเจ้าหมดเลยที่กระสอบข้าวนี่เก็บข้าวเรียบร้อยแล้ว ตากข้าวมาสองวันสองคืนนะครับผม คือตากตั้งแต่เช้าวันพุธเนี่ย จนกระทั่งถึงช่วงบ่ายๆวันศุกร์ ประมาณสองวันกว่าๆแล้วเนี่ย เก็บข้าวตั้งแต่ตอน ช่วงบ่ายๆแล้วมั้งบ่ายโมงครึ่งบ่ายบ่ายโมงแล้วไงไม่รู้ บ่ายโมงบ่ายสองเนี่ย เก็บเสร็จก็ประมาณสี่โมงนะ นี่คือนี่คือสภาพนี่เลย ผมกับอาผมเนี่ยช่วยกันยกอยู่แค่สองคนนะครับ อาผมเนี่ย คือเป็นคนตักข้าวช่วยพ่อของอาผมเนี่ย ตักข้าวใช่ไหม ก็คือเอาข้าวเนี่ยมี กระติกใช่ไหมถ้าจำไม่ผิดหรืออะไรไม่รู้กระป๋องอะ กระป๋อง กระป๋องที่ว่าแตกแล้วอะ เอามาใส่ข้าว เอาถุงกลางไว้ใช่ไหมถุงกระสอบข้าวอะ แล้วก็เอาเอาไอ้เนี่ยเอาตักใช่ไหม รู้สึกจะเป็นกระป๋องเนี่ยกระป๋องที่ว่าแตกแล้วเนาะเอาไปตากนะครับ เฮ้ยเอาไปใส่เอาไปใส่เอาไปใส่เอาข้าวมาใส่นี่แหละ บอกไม่ถูกนี่นะไม่รู้จะอธิบายยังไงเพราะว่า ผมไม่เคยทำนานะประก่อน บอกเลยนะครับ นี่คือทั้งหมดเนี่ยนี่คือทั้งหมดนี้เนี่ยเนี่ย สามสิบกว่ากระสอบนะครับผม สามสิบสอง กระสอบ สามสิบสองตันนะน้ำหนักเนี่ย นี่คือข้าวเจ้านะครับ นี่ยังไม่ได้เคลือบลงสีนะครับ นี่คืออัปเดตเกี่ยวข้าวล่าสุดเฉยๆพอเนาะ ผมนอนไม่หลับอะเออก็เลยอัปเดตหน่อยแล้วกันนอนไม่หลับ ผมบอกตามตรงเลยว่าหนักมาก ยกคนเดียวนี่คือไม่รอดเลยอะ คนเดียวเนี่ย รู้ป่ะผมผมรู้ไหมรู้ไหมครับท่านผู้ชม ผมยกคนเดียวเนี่ยกับเอ้าอาผมเนี่ยยกคนละกระสอบเนี่ย ก่อนที่จะตากอย่างสามสิบห้าตันนะครับ หนักไหมครับทุกคนเกินสามสิบตันน่ะ นี่คือ ข้าวนะนี่ตากเสร็จแล้ว ลดลงมาเหลือสามสิบสองนะครับ ผมบอกตามตรงเลยว่าแทบจะท้อใจเลยจริงนะทุกคน ไม่ได้ท้อเรื่องทำช่องนะ ท้อเรื่องยกข้าวกระสอบนี่แหละ YouTube อะผมไม่เคยท้อหรอกครับ ผมก็เลยเออครับ อัดคลิปแก้เซ็งหน่อยแล้วกันเนาะ ระบายความในใจให้ทุกคนฟังว่าที่ผมหายไปว่าช่วยงานพวกนี้แหละ ยกคงยกข้าวนี่แหละ ระวงระแวงกันไปหมดแล้วตอนเนี้ย เสียงรบกวนหน่อยเนี่ยจะแมวอีกอะ แมวเมอกัดกันเกือบทุกวันอีก เบื่อจริงๆนะครับผมนี่ครับ ท้อฉัดใจจริงนี่ คือ ผมเลยเราไปไปนั่ง ร้องไห้เรียบร้อยแล้ว ตรงฟงโซฟาเนี่ยแอบไปนั่งอยู่ตรงนี้ นะครับ นี่คือสภาพนี้เลยเนาะนี่ยกเสร็จเรียบร้อยแล้ว นี่คือเก็บ ผ้าบงผ้าใบเรียบร้อยแล้วนี่ นี่ เนี่ย เนี่ยผ้าบงผ้าใบเนี่ย มีตัวไว้ตากข้าว ดู นี่คือรองเท้าบูทของอาผมนะ นี่ไม้กวาด จะเปิดให้ดูไฟเฟอร์ นี่ทุกคน นี่คือไม้กวาดนะที่เอาไว้กวาดข้าวเนี่ย นะครับ เด็กเอาไปขายแล้วไม่เป็นไรหรอก โอเค อืมไม่มีอะไรหรอกนะ นี่มีกวาดอีกอันหนึ่งแถมให้ ครับ ติดไฟด้วยกัน โอเคนะครับ เอาไปแค่นี้เนาะผมระบายให้ฟังว่าทำไมถึง ไม่ค่อยหายไปนานก็เพราะว่านี่แหละ ขอบคุณนะครับทุกกำลังใจเลยนะครับ ที่ไม่ได้ตอบกลับคอมเมนต์ใครก็เพราะว่าเรื่องนี้แหละ นะครับ โอเคนะครับผม ก็ ไม่มีอะไรหรอกเนาะ ก็นอนไม่หลับอะเออก็เลยอัปเดตเรื่อง เรื่อง เรื่องเกี่ยวข้าวหน่อยแล้วกันเนาะไม่รู้จะไม่รู้จะคิดอะไรกับคอนเทนต์คิดคอนเทนต์ไม่ออก นะครับคิดหัวข้อไม่ออกเลยนะครับ คือสมองผมมันมันตื้อๆอย่างไงไม่รู้โอเคนะครับ ก็ไปก่อนเนาะสวัสดีครับ